สวัสดีครับพบกันอีเช่นเคยผมโบทอยมาครับวันนี้จะมารีวิวนักเตะจากแพ็กโน m ม n น t ติ g งคอนแทกนะครับผมก็ใช้ดาวนบอลแรกมานะครับ5ดาวนะก็เป็นเจ้ามูดิกนะครับผมก็ช่วงนี้กาลังมีกระแสนะครับเรื่องการใช้สารกระตุ้นนะครับอาจจะโดนแบนโดนอะไรนะครับกี่ปีก็ว่ากันไปนะครับตอนแรกว่าจะแลกแจ็คกิลลตนะครับแต่เอานี่แหละตัวนี้แหละมูดิกนี่แหละเพราะกำลังเป็นกระแสนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวเราไปดูการอัพค่านักเตะของเจ้ามูดิครับว่าผมจะตัวนี้ยังไงนะครับผมมาไปชมกันครับก็การอัพก็อัแบบนี้นะ้รสามอย่างนะสิบ2 10สบนะครับผมลดการยิงการจ่ายบอลน,นะครับผมเพราะว่าทุนเดิมการยิงมันก็ห่วยแล้วพอปรับแบบนี้ลงยิ่งห่วยกว่าเดิมนะครับการยิงบอกไว้ก่อนนะใครดะาแบบอื่นก็อัพได้นะครับผมผมไม่แนะนําให้อัพตามผมนะที่ผมเลือกจะแบบนี้ก็เพราะให้มัน ปี๊ปั๊ดจี๊ดชัดหน่อยนะครับผมการเย็นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังสนายของโมูดี้นะครับเป็นผู้เล่นสูง175อายุ23ปีถนัดเท้าขวาในสกิล5ดาวนะครับผมสไาตลา์การเล่นเป็นลุมมี่แฟงนะเกมลุกเล่นได้ตามนี้ครับเล่นได้แค่ฝั่งซ้ายนะปีกสูงปีกต่ำส่วน ai p สไตล์มีทิกเตอร์เมซิ่งรันสปีดลิงบูลเลตแล้วก็อินดิซีบลันนะครับผมค่าโอเวอร์อยู่ที่97นะเกมลุก82บสง 92, บ,บังกะทูนเก้าสิบสองนะครับ แทคโคเรชั่อยู่ที่86นะการจ่ายบอลอะไรไม่ต้องไปดูนะครับผมนี่ครับทีเด็ดความเร็วนะครับอยู่ที่98สะปิดต้น100นะยิงแรง83นะครับผมบาลานซ์92นะครับแต่มิน่า86ถือว่ากลางๆค่อนข้างมากนะก็ถือว่าวิ่งแบบนี้วิ่งได้เกือบทั้งเกมนะสก,กิลก็จะมีแบบบันทันนะครับคอร์ดเบลลิงทัชสโ,โ,โ,โคโวโมอนโทรลองแรงเคลอร์ชิปช็อตโคอนโทนครับที่บิ่งช็อตก็มี บอลทัดพาร์ก็มีนะครับซูเปอร์ซูเปอร์ซปปรับก็ยังมีครับอ๋อหรือว่าเดือดอะไรนะสกิลจ่ายบอลไม่ดีแต่ว่ามีสกิลจ่ายบอลด้วยนะเอาเรื่องอยู่นะครับผมผมได้แอบไปลองเล่นสิบ,ส,บสิบเอ็ดเกมนะซัดไปสิบประตูนะครับผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูไฮไลท์ของมันครับว่ามันจะโหดจะเทพขนาดไหนซึ่งเจ้ามูดิของเราจะโหดจะเทพขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมในไลท์กันครับไปชมกันครับผม baby, yeah. do worry about a thing Yeah, no, we gettin' paper over here Section look like a book film. The club go crazy, insane I usually never come out like stains But this shot, Paul, Vin Rames, Mr. Clean Put you on the team, go, take another shot Sit ahead, know what's going down Drop there for check my fly, eyes zipped, standing on the chairs. Não. ็จบไปแล้วนะครับสําหรับไฮไลท์ของเจ้ามูริเป็นไงบ้างครับก็นี่แหละครับพลังดบพ,พลังสารกระตุ้นก็ประมาณนี้นะครับเร็วปิดป้าดเลยฮนะจากหยอนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับสําหรับแฟนเชลซีแล้วก็ตัวเจ้ามูรินะครับผมที่กำลังเจอข่าวในช่วงนี้อยู่ครับว่าจะโดนแบนหรือไม่อย่างไงนะครับผมตัวนี้ผมว่าผมเล่นเข้ามือดีนะผมชอบนะคล่องนะครับความเร็วความคล่อง บาลานซ์มันดีนะครับอาจจะแย่เรื่องการยิงนะครับถ้าว่าแย่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับลูกยิงเซอร์ไพรส์อะไรมันก็มีนะแต่ถ้าแนะนําจริงผมว่าลูกปั่นนี้มันค่อนข้างค่อนข้างดรอปลงไปนะครับถ้าจะยิงก็จะผมแนะนําให้เป็นยิงแบบพวกหลอดม่วงอะไรยิงเต็มข้ออะไรพวกนี้นะผมว่ามันจะได้ลุ้นกลัวนะแต่ลูกปั่นมันก็มีลูกเซอร์ไพรส์นะครับในไฮไลท์ก็ลูกบางลูกไม่น่าควรเข้ามันก็เข้านะครับผม แต่ที่ไม่ได้เรื่องจริงๆก,ก็คือการจ่ายบอลหรือการเปิดบอลนนครับรูปอันนี้ไม่ได้จริงๆน,นะครับผมอาจจะเป็นเพราะการผมลดการจ่ายบอลอะไรลงมาด้วยนะครับมันแดงเถื่อนเลยนะแต่มันก็มีสกิลการจ่ายบอลเนี้ยนะอย่างนึงอะไรวะวันวัน,ว,นวันถัดมาหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะก็แต่ก็มันเป็นสไตล์โล่มิ่งแฟงเนาะมันก็อาจจะไม่ไเลี้ยงเข้าไปอาจจะไม่ไอยู่ริมเส้นจัดนะครับผมมันจะเลี้ยงตัดเข้าในนะ แต่ AI มันฉลาดนะครับมันวิ่งตัดหลังนกะเตะกองหลังดีนะครับจ่ายบอลทะลุช่องนี้มันวิ่งตัดหลังดีนะแล้วก็เลิงจี้ๆเข้าไปยิงอย่างนี้ผมชอบมากนะนกเตะแหลนี้ก็มันอยู่ที่อาจจะส่วนหนึ่งอยู่ที่การเล่นด้วยครับผมก็ลองไปปรับไปเล่นกันดูนะครับผมว่าทุกคนอาจจะชอบนะครับตัวนี้อาจจะไม่ได้เก่งมากแต่มันเล่นสนุกนะตัวนี้เล่นสนุกตัวนี้ผมให้8.5เต็ม10เลยนะครับผมสําหรับมูดิกนะ ก็ตัวนี้ก็รีวิวก็จะประมาณนี้ครับจะให้พูดเรื่องอะไรอ๋อผมแนะนําให้ไปเพิ่มสกิลอะไรใส่สกิลการยิงผมแนะนาให้ไปเพิ่มแสงครับให้มันเพราะมันมีดิบิ้งช็อตแล้วนะยิงแบบฮุกยิงยิงไม่แรงครับอาจจะเอ,อ่ยยิงหลอดม่วงแต่ไม่ได้กดเต็มที่มันจะเป็นลูกฮุกนะครับก็ในไฮไลท์มันมีไปเลื่อนดูกันได้ครับผมแนะนําให้ไปใส่สกิลเพิ่มนะเพราะว่าสกิลแบบให้มันมาแบบนี้ก็สมส่วนแล้วนะครับผมถามว่าเอา แาควก็บอล5้าดาวไปแลกมามันกูมไม่มันคุ้มอยู่แล้วนะครับผมก็ลองเปิดใจดูนะครับนักเตะพวกนี้มันเก่งจริงนะครับผมก็ลองเอามาเล่นกันดูนะครับก็การรีวิวข้อจะประมาณนี้เนาะไม่ถูกใจใครยังไงผมก็ต้องขออภัยเวลาที่ดีด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกําลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ